สวัสดีครับเลาะเป็นเลาะมาแล้วพี่น้องนะครับเลาะเป็นเลาะ channel รวมไปถึงเลาะเป็นเลาะแฟนเพจมื้อนี้นะครับผ่านมาแถวแถวบ้านขี้เหล็กนะครับทางเข้าบ้านขี้เหล็กไหมนะครับถนนชยางกูลนะครับเห็นงัวดำนะครับก็เลยเข้ามาถามน้ำน้องเพลินเนาะนะครับปรากฏว่าเป็นงัวแองกัสนะครับอายุก็ประมาณจักเก้าเดือนสิบเดือนละละนะครับส่วนแม่มันนี่ต้องต้องถามน้องสวัสดีครับนี่
ค่ะ
นี่เป็น เอฟซี
จ้ะ
แฟนเพื่อนเป็น เอฟ ซี
จ้ะ <chuckles>
อ่าช่องเกษตรของดีเจสาวน้ำยืนนะครับนี่ชื่อน้อง
ค่ะ น้องก้อยจ้ะ
น้องก้อยบ่น้องก้อยอยู่บ้านหยังนี่
ค่ะ อยู่ขี้เหล็กจ้ะ
อยู่บ้านขี้เหล็กเนาะ
แม่นจ้ะ
มองนี่ก็คือทางเข้าบ้านขี้เหล็กเลย
แม่นจ้ะ
ขั้นผู้ใดผ่านไปผ่านมาถนนชยางกูลเนี่ยปากทางบ้านขี้เหล็กก็เห็นว่าดำน้อยตัวนี้ซูมือ
ค่ะ ค่ะ <chuckles> แม่นจ้ะ
เอามาล่ามกินยาอยู่นี่เนาะ
จ้ะ
เฮ็ดจังไดน้องก้อยคือได้มาผสมงัวดำ
อ่า คิดอยากสนใจแบบทางเนื้อน่ะค่ะเพราะว่า
แล้วแม่มันเป็นงัวหยัง
เป็นไทยใหญ่ ไทยใหญ่ค่ะ
ไทยใหญ่แม่นบ่
แม่น แม่นค่ะ ไทยใหญ่
ไทยใหญ่ติดหู
ใช่ค่ะเพิ่น
เป็นงัวติดหูโอ้เป็นงัว
ค่ะ รน
องค์สร้างใหญ่
แม่นจ้ะ
เออซื้อมาหลายปานใดน้องก้อย
เพิ่น ไอ้ แปดหมื่นจ้ะ <chuckles>
<laughs> ซื้อมาปีใดนี่
ปีได้ ได้ประมาณสองสามปีแล้วจ้ะ
โอ้ประมาณสองสามปี
แม่นจ้ะ
ช่วงว่าแพงตีนี่สามปีเนาะ
แม่นค่ะ จ้ะ ซื้อฟาร์มไอ้เสี่ยมนต์เพิ่นจ้ะ
โอ้เสียม่อนพอม่อนงัวงามนั่น
แม่นค่ะ
อ่าพอม่อนนี่ก็อยู่บ่ไกลกันตัวละนี่เนาะโอ้แปดหมื่นช่วงนั้นก็ถือว่าถือว่าซื้อได้ดีแล้วคันเนี่ยตัวนี้มันงามมันใหญ่เนาะ
แม่นค่ะ <chuckles> แม่นค่ะ
นี่ แล้วมันมีลูกจักตัวแล้วมาอยู่น้ำเฮาน้องก้อย
ได้สองแล้วจ้ะ
ได้สองแล้วบ่
แม่นค่ะ
ตัวแรกอยู่กับเฮาเป็นงัวอย่างที่
นี่ค่ะ ตัวแรกค่ะ
อ๋อตัวแดงนั่นบ่อยู่กับแม่นั่นบ่
แม่นค่ะ
โอ
อีกตัวที่สองหนูขายไปแล้วจ้ะ
้ ตัวที่สอง
แม่นค่ะ
ตัวที่สองเป็นงัว
งัวธรรมดานี่จ้ะ
งัวธรรมดา
แม่นค่ะ
ตัวที่สามก็เป็นตัวนี้แม่นบ่
แม่นค่ะ หนูเลยหันมา ไอ้ ใส่เนื้อนะจ้ะ
โอ้ตัวที่สามนี่เป็นแองกัสเนาะนี่เนาะ
แม่นค่ะ
ค่าผสมจากบาทน้องก้อยจำได้บ่
เพิ่นเอานำบ่แพงจ้ะ
บ่เจ้าหน้าที่ของปศุสัตว์มาผสมให้แม่นบ่
แม่นค่ะ
หมอผสมเทียมอยู่ปศุสัตว์ผสมให้กับบ่เกินสี่ร้อยดอกสั่นเนาะประมาณนี้ล่ะ
ประมาณ ประมาณห้าร้อยนี่ล่ะค่ะ
ประมาณห้าร้อยแม่นบ่อ๋อเป็นแองกัสพี่น้องอายุประมาณเท่าใดน้องก้อย
แม่นจ้ะ <chuckles> บ่ถึงปีจ้ะ
บ่ถึงปีเนาะโอ้บ่ถึงปีนี่จ่อยเนาะ
แม่นจ้ะ บ่ บ่ค่อย บ่ค่อยได้บำรุงเพิ่นนะจ้ะ
บ่ค่อยได้เพี้ยนเลยแม่นบ่
<chuckles> แม่นจ้ะ
เมื่อบ่เป็นราคากันเลยบ่บ่ได้บำรุงมัน
บ่ค่อยสนใจเพิ่นปานใด <chuckles>
บ่ค่อยได้สนใจปานใด
แม่นจ้ะ
โอ้
คันหนูหนูว่าสิ
โครง
ไอ้ ซื้อหัว ไอ้ อาหารมาให้เพิ่น
อืมอืม
อัดขึ้นจักสองสามสอบ หนูว่า ความคิดหนูนั่นนะจ้ะ
อืม โครงสร้างใหญ่อยู่น้องก้อย
แม่นจ้ะ เพราะว่าเพิ่นได้เพิ่นได้พันธุ์
โครงสร้างใหญ่
พันธุ์แม่แม่นบ่คะ
อือฮึแม่ใหญ่เนาะแม่ใหญ่แห้ง
แม่เพิ่นใหญ่จ้ะ
นี่
คัน คันหนูขุนขึ้นนี่
ขุนขึ้นมันก็สิพี่ขึ้นละเนาะคันเบิดหัวอาหารมันก็สิเปลืองไปอีกบัดนี้ <laughs> น้องก้อยอยากขายอยู่บ่นี่
แม่นจ้ะพี่ แม่นจ้ะ <chuckles> ก็สิอยากไอ้ไปปรึกษากันก่อนนะจ้ะ
โอ้
จ้า
อยากไปปรึกษากันก่อนเนาะนี่
จ้า
เป็นลูกงัวแองกัสเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแม่มันว่าน้องก้อยซื้อมาแปดหมื่นไปน้องก้อยพาไปเบิ่งแน่
จ้า <chuckles>
นะครับนี่
เพิ่นจะกินไอ้หญ้าดีดีเด้อค่ะ
งัว บ่
เฮีย
ตัวนี้แปดหมื่นตอนนั้นมันมันมีลูกมาติดลูกบ่หรือตัวเดียวเดียวเดียวเลย
แม่นค่ะ ติดลูกค่ะลูกเพิ่นน่ะตัวน้อยๆหนึ่งค่ะนั่น
บ่เอาตัวนี้นะแม่นบ่
แม่นจ้ะนี่หนูเฮ็ดเขาให้ใหม่เด้อค่ะนี่
อ๋อ โอ้เฮ็ดเขา
เขาอยู่เฮ็ดอยู่ที่แปดร้อย
แต่ว่าหูมันก็ยังอันยาวอยู่เนาะก็ยังติดลูกกระทบหลายอยู่เนาะนี่
แม่นจ้ะ แม่นแม่นค่ะลูกกระทบจ้ะ
แม่นบ่อ่าสมแล้วบ่ลูกมัน
ยังเลยค่ะยังยังไม่สมเลย
ยังใช่ไหม
จ้ะ
นี่เอาพี่น้อง
<chuckles>
คือน้องก้อยบอกว่าซื้อมาแปดหมื่นนี่กับแม่ลูกแม่นบ่แปดหมื่น
แม่นแม่นจ้ะ
นี่แม่ลูกเด้อพี่น้องกะลูกมันก็ประมาณจักประมาณสิสองปีกว่าแล้วบ่น้องก้อย
แม่นจ้ะ
สองปีกว่าบ่ทันขึ้นบ่
ยังเลยค่ะตัวนี้
ยังไม่ขึ้นใช่ไหม
แม่นแม่นค่ะ
เมื่อกี้น้องก้อยถามว่าซูมือนี่ราคาณปัจจุบันน่ะแม่มันได้จักบาทนะบ่น้องก้อย <laughs> น้องก้อยถามผมว่าแม่มันซูมือนี่ราคาประมาณเท่าใดเอาพี่น้องลองลองซอยผมลองซอยผมอ่าตอบมาแน่นะครับว่าได้จักบาทเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่แม่นี่น้องก้อยซื้อมาแปดหมื่นเป็นงัวลูกกระทบนั่นแหละนะครับแต่ว่าหน้างามหัวงามนะครับงัวติดหูพี่น้องนะครับนี่กาลูกหนึ่งลูกสองลูกสามในท้องเป็นลูกที่สี่
แม่นแม่นจ้ะ
ในท้องนี่ผสมแองกัสไว้คือเก่า
แม่นค่ะผมบ่ทันได้นานเลยจ้ะ
สมมติท่านนั้นผ่านรอบแล้วเนาะ
อิหยังก่อคะ
ผ่านรอบหรือยัง
บ่ค่ะบ่ทันได้ผ่านเลยจ้ะ
วันนั้นผ่านรอบสมไม่ไหวนี่บ่
แม่นจ้ะ
โอ้บ่ท่านได้ผ่านรอบพี่น้อง
แต่ จ้ะ
จังซี่เอาสร้อยตอบเนี่ยน้องก้อยอยากฮู้ว่าตอนนั้นวังสามปีซื้อมาแปดหมื่นกับลูกมัน <laughs> ซื้อมือนี่เหลือหลายปันใดน้องก้อยอยากขายอยู่บ่ล่ะ
<chuckles>
ฮะ
แต่ว่าเพิ่นกินหญ้าดีเด้ค่ะเฮียกินหญ้าดี
ซื้อมาแพงถามว่าอยากขายบอกว่ามันกินยาดี <laughs> บ่ท่านอยากขายแม่มันมาสั่นเถาะเนาะ
แม่น
หรืออยากขายบ่
บ่ค่ะบ่บ่ทันอยากขายจ้ะ
บ่ท่านอยากขายแต่ว่าอยากฮู้พี่น้องว่าราคาอ่าราคาเท่าใดนะครับนี่ผู้ใดที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องการซื้อขายงัวนะครับงัวสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าๆอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าพี่น้องนะครับโครงใหญ่นะครับนี่นะครับลำโตก็ลึกดีนะครับนี่ คันตะกี้ก็ว่าเป็นเป็นเป็นแสนคือว่าน่ะละแปดหมื่นแสนนะครับนี่ว่ามันเขาเอื้นแสนมันบอกตอนไปซื้อน่ะนะ
แม่น ๆ แสน <chuckles>
นี่เอาพี่น้องลองซอยน้องก้อย ตอบแน่นะครับน้องก้อยอยากฮู้นะครับว่า แม่นี่นะครับณซูมือนี่นะครับนี่ ราคาเท่าไหร่นะครับ ในช่วงแพงน้องก้อยซื้อมาแปดหมื่นเด้อนะครับอันลูกมันติดมานี่ตัวนี้ก็อยากฮู้คือกันแม่นบ่น้องก้อย
จ้ะ <chuckles>
อยากจะ บ่ท่านอยากขายเด้แต่อยากฮู้
<chuckles>
มันเป็นอย่างคือบ่เป็นสัตว์จักเทื่อน้องก้อยสองปีกว่าแล้วเด้นี่
ค่ะ แม่นจ้ะ
มันก็สมบูรณ์ดีอยู่ได้ล่ะ
แม่นค่ะ
อ้าวมาอีกแม่หนึ่งแม่สาวเฮ็ดเขาก็เบิดไปแปดร้อยแล้วนะครับนี่ เป็นงัวลูกกระทบนั่นแหละพี่น้องนะครับหูหูยังติดหูอยู่หลายอยู่นะครับนี่ แต่ว่าโค้งดีนะครับยาวดีนะครับนี่เป็นงัวสาวซิ่งๆเลย นะครับ เป็นลูก แม่ตัวเมื่อกี้ล่ะนะครับ แม่ลูกน้องก้อยซื้อมาแปดหมื่นตัวนี้น้องก้อยอยากรู้ว่าสู้มือนี่ราคา ได้จักบาทพี่น้องงัวสองปีนิดๆนะครับ เอา ผู้ใดมีความเชี่ยวชาญ ลองคอมเมนต์มาเบิ่งพี่น้องนะครับว่าตัวนี้ได้จักบาทถึกใจน้องก้อยอาจสิขายก็ได้ <laughs> เมื่อยอยู่บ่น้องก้อยเห็นราคางัวซุมือนี่
แม่นจ้ะ ม
เมื่อยแม่นบ่
เมื่อยค่ะ แม่นค่ะ
เป็นยังจังใดคืออยากเลี้ยงงัวตอนนั้น
ก็คิดว่าเห็นเขาเลี้ยงก็เลยอยากลองเบิ่ง
โอ้เห็นเขาเลี้ยงก็เลยอยากลองเบิง
จ้ะ
ของหน้าก็หลายตัวอยู่เนาะข้างบ้านนั่น
แม่นค่ะ เพิ่นขายไปตั้งหลายเดะค่ะนี่
ตอนแพงบ่
อ ตอนนี้ค่ะ เพิ่นขายออกไปเลย
โอ้ตอนนี้ ในราคาอยู่บ่ล่ะ
บ่จ้ะ แต่เพิ่นเป็นงัว งัวคอกนะค่ะ
อ๋อเป็นงัวคอก
ค่ะ
แต่ของน้องก้อยนี่เป็นงัวซื้อ
แม่นจ้ะ ซื้อมา
ดั้งเดิมเลยก็ซื้อมาแปดหมื่นโคมนี่แหละน้องน้องก้อยเนาะ
แม่น
ขายได้จักบาทแล้วบัดนี้
ลูกเพิ่นบ่คะ
ขายลูกมันได้จักจักพันแล้ว
ได้สี่พันจ้ะ
ได้สี่พัน โอ้ย เห็นใจน้องก้อยเหลือเกินเอ้าซอยตีราคาให้น้องก้อยแน่นะครับนี่
จ้ะ
กะขั้นแม่นี่
<chuckles>
เป็นสัตว์กะผสมอีกเขาจะขายลูกเอามันก็ได้น้องก้อย
แม่น แม่นจ้ะ หนูจั่งว่า โอ๊ย บ่ทันได้อยาก
ขายพอดีที่รามเขาก็หลายอยู่ทุกนี่มึงที่ละ
อั่น แต่ว่า มันบ่ถึงสองปีเดะค่ะหนูว่า
โอ้มันมาถึงสองปีมันบ่
แม่นค่ะเพราะว่าน้า
กำลังคิดอยู่
น้าหนูนี่ว่าของเลาก็บ่ทันได้ขึ้นอยู่
อืม
แม่น
ซื้อมาพร้อมกันบ่
มันไล่เลี่ยกันค่ะ
มันไล่เลี่ยกันแม่นบ่
แม่นจ้ะออกแล้วออกไล่เลี่ยกัน
อ๋อน้องก้อยบอกว่าบ่ทันถึงสองปีเอา
แม่นจ้ะ
บ่ทันถึงสองปี ตัวนี้ ได้ราคาเท่าไหร่พี่น้องลองคอมเมนต์มาเบิกบอกเบิ่งเผื่อน้องก้อยแล้วราคาถึกใจแล้วอาจสิขายก็ได้
อืม
นี่ ตัวนั้นแม่มัน
ตัวนี้
ซื้อมาคู่กันตอนนั้นนะครับ
ตัวนี้เพิ่นพรีเดะค่ะ
เออตัวนี้พี่ตัวนี้ถือว่าพี่
แม่นค่ะ
สมบูรณ์ดีนะครับนี่โอ้มันเล่มยาเก่งเนาะงัวอยู่นี่เนาะ
กินดีค่ะ
กินดีนะนั่น
อะ สองแม่ลูกเพิ่นจะกินดีแต่ว่าตัวนั้นสิอยากอันนี้
อืม
สิ สิยากยากแหน่ <chuckles>
เอาตัวนั้นก็ซื้อมาบ่น้องก้อย
แม่นจ้ะ
ตัวนั่นซื้อมาหลายปานใดนะ
ห้าหมื่นจ้ะ
ห้าหมื่น
แม่นจ้ะ
มันคือจ่อยคือบางแท้น้องก้อยตัวนี้
ตัวนี้เพิ่นเป็นไทยกลางจ้ะตัวนี้
ถือว่าซื้อแพงอยู่นะ
แม่นจ้ะ ตอนนั้นหนูซื้อมีท้อง
ห้าหมื่น โอ้ ซื้อตอนมีท้องแล้วลูกมันไปใส่
ตอน แม่นจ้ะ ลูกหนูขายออกไปแล้วจ้ะ
โอ้ลูกขายไปแล้ว
แม่นจ้ะ
ตอนนี้ท้องแล้วบ่
หนูสมแล้วค่ะแต่ว่าจักสิติดหรือบ่ทันได้ติดล่ะหนูว่า
สม สมสมหยัง
สมหลอดจ้ะ
สมบ่สมพันธุ์ดำบ่แองกัสบ่หรือยังไง
บ่ค่ะ เอา
งัวแดง
แม่นจ้ะพันธุ์แดง
โอ้สมงัวแดง
จ้ะ
คือตัวนี้มันบางกว่าตัวนั้นหลายเลยเด้
เดี๋ยวนั้น แม่น แม่นจ้ะ
มันบางแต่ว่าสีมันได้เนาะ
แม่นค่ะ สีเพิ่น
สีมันได้จัดจ้าน
ตัวนี้ซื้อห้าหมื่นแต่ว่าลูกขายไปได้สี่ห้าพันนี่แหละค่ะ
อืม
หนูก็เลยว่าอุ๊ย
ห้าหมื่น
อย่าเพิ่งขายเถาะหนูว่าตัวนี้
ก็คือ มันเป็นงัวที่พร้อมผสมแล้วถ้าเขาผสมเอาลูก
แม่นแม่นอันนี้ลูกลูกที่สองเพิ่นว่าจักแม่นบ่แม่น
ขาย
เขาคือยาวแท้หนูว่า
ตัว ตัวในท้องกันบ่
แม่นค่ะ คันคันติดนี่ลูกสอง
อ๋อ มันมันก็แล้วแต่งัวเด้น้องก้อยแล้วงัวลังโตมันก็มักเขาเออมันก็มักเขา
อ๋อ แม่นแม่น
มันก็แล้วแต่ลังโตอายุน้อยๆอยู่มันก็ เขาบางยาวนึงก็มีนะครับ
แม่น
ครับพอดีผ่านมาพี่น้องบ่มีอย่างหลายก็เลยไปคุยกับน้องก้อยเห็นว่าแองกัสเพิ่นนะครับอายุ แปดเก้าเดือนมั้งน้องน้องก้อยเนาะ
แม่นแม่นจ้ะแปดเก้าเดือน
อยากขายบ่ล่ะ
อืม เดี๋ยวคันพิพิจารณาเบิ่งตอนแลงเดี๋ยวตื่นเช้ามาเดี๋ยวหนูสิโทรถาม
โทรบอกเด้อ
จ้ะ โทรบอก
นั่นล่ะเห็น
ไอ้เฮียสิให้เท่าใดคะตอนนี้
ตอนนี้บ่
ให้สูงๆหนูแหน่
<laughs> เรื่องนี้ล่ะ <laughs> เอาแล้วก็เดินหนี ไอ้สูงสูงหนูเนี่ย เราซื้อมาแพงก็อย่าได้สูงสูงนะน้องก้อยเนาะ
แต่ว่าหนูว่า
โอ้ยขากหลาย
เพิ่นมาถามอยู่เรื่อยเดะค่ะ
อืม อืมอืมอืม
เพิ่นมาถามอยู่เรื่อยว่าเพิ่นสิเอาไปขุนเองให้ซะเพิ่นว่าแต่ว่าหนูก็ว่า
อืม อืมอืม
บ่บ่ให้ดอกหนูว่า
อืมมาท่านขายเนาะมันอยากขายเนาะ
แม่นจ้ะ เพราะว่าก็บ่ค่อยร้อนเงินปานใดนะ
อืมอืมอืมอ้าวขอบคุณน้องก้อยหลายๆ
จ้ะ จ้าจ้ะ
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์เนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
ตอนมันเป็นราคาเห็นเขาเลี้ยงเขาก็อยากเลี้ยงคือกัน
แม่นจ้ะ
แพงก็ซื้อ
แม่นค่ะ
แต่พอมาตอนนี้ก็ยังดีนะบ่ถอดใจ
แม่นค่ะบ่
ลางคนซื้อมาแสนห้าอยู่
ค่ะ
อยู่นี่ตัวนี่อยู่หนองตอแก้วนี่เขาสิขายแม่ลูกนั่นสี่ห้าหมื่นแค่นั้น
แม่น
อยากเอาอีกบ่ไอ้สภาพไปเอางามเลย
บ่
<laughs>
ไอ้ทั้งพี่น้องเพิ่นอยู่ทางหนองตะแก้วคือกันค่ะ
เออเออ
เพิ่นหลุบ อู้ แบบหลายค่ะเป็นแสนค่ะ
ของผู้ใดของผู้ใด
แถวบ้านไอ้
แล้วแล้วชื่อหยังจำได้ปะ
ทางทางเข้าไปหนองตะแก้วนี่ค่ะ เพิ่นเล่นงัวงัวสวยนะค่ะ
อืม พ่อชาติบ่
เออ พ่อชาติก็แม่นจ้ะ
พ่อชาติ <laughs> ตำต่อแล้วพี่น้อง
อืม
<laughs> เป็นพี่น้องก็พ่อชาติเห็นปะ พ่อชาติว่าเบิดเกือบล้านว่าสัน
ก็ บ่จ้ะก็แบบว่าก็คนรู้จักกันนะ
โอ้คนรู้จักกัน
แม่นจ้ะ
พ่อชาติว่าซื้อว่าเบิดเกือบล้านว่าสัน
บู๊ย
รูปตัวละสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่น
แม่นแม่นจ้ะ แม่นค่ะ งัวเพิ่นจะหลาย
เหลืออยู่นั่นสองโคม
อ๋อ
เพิ่นว่าโคมละห้าหมื่นมันบ่ถึงดอก เอาขอบคุณหลายเดี๋ยวจังใดก็โทรบอกอ้ายหน่อยเด้อตัวดำนี่เด้อ
จ้า จ้า แม่นแม่นจ้ะ
เอาขอบคุณพี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้ก็พามาแวะเบิ่งเห็นลุงว่าแองกัสนั่นแหละพี่น้องนะครับก็เลยแวะมาถามหาเจ้าของเพิ่นนะครับพอดีแฟนเพิ่นก็บอกว่าเป็นเป็น
จ้า
เอฟ ซี เป็นผู้ติดตามช่องดีเจสาวน้ำยืนช่วงเฮ็ดเกษตรอยู่พี่น้องนะครับนะ
แม่น แม่นค่ะ <chuckles>
ก็ผู้ใดอยากได้หรือผู้ใดสนใจจังใดคันน้องก้อยขายนะครับ
จ้ะ
เดี๋ยวจังโทรมาถามผมเอาก็แล้วกันเนาะตอนนี้น้องก้อยบ่ท่านตกลงปรงใจว่าสิขายนะครับลูกแองกัสตัวนี้นะครับขอบคุณหลายพ้อกันใหม่พี่น้องนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องก้อย
ค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ